พระสุริยา ลงรารับ พระจันทร์ก็กราบ ขึ้นแทนที่ สุขนริยง พระองค์ดีลดองค์รงที่ ผู้พาพลัน จานก็ลอยเอ็ง เอ็ง เอ็ง จันก็ลอยขึ้นบนฟ้าทอแสงจ้า ละอองไฟ ทั่วทุกสวรรค์ บนชั้นฟ้า ก็แจ้งอุราเขาจัดงานใหญ่องค์พระเตียงคเนศเกตไอยารา ลำรุกการเขาก็จัดงานใหญ่
อาลเช ลา นิ่งนิ่งเอกนิ่งเอกนิ่งนิ่งนิ่งเอกนิ่งนิ่งนิ่ง จึงน้อมอาลเชนสรรเสริญครูมากับอาราธนาเป็นมงคลชัยองค์มหาฤาษี มุนีนากรละสิบนิ้ววิงวอน ขึ้นกราบไหว้
เชิญพระฤาษีมุนีดาบทลูกตั้งจิต กำหนด น้อมบอนไหว เชิญพ่อครูให้ลงมาประทับเอียงสดจะดับ ทุกองค์ฝ่ายอาราราชดาบทกำหนดเชิญมาอุทกดาบทจา ผู้อยู่กายใด
ฤาษีนารอดละอันเป็นยอดตำรา ลูกน้องบูชาองค์ฤาษีนารายฤาษีตาวัวเชิญจนทั่วกำหนดแล้วจึงน้อมกำหนดเชิญละปู่ตาไป
พ่อครูนาลอดสวนหลวงลอกาวปู่นาลอดสวนหลวงลอกาว ขอเชิญเข้ามารวมพิธีกันใหญ่พ่อครูนาลอดบ้านงิ้วพ่อจ้า เอ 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 ปู่นรอดป่านงิ้วพ่อจากกราบราตนางมาไหวไหว
พ่อปู่ตาไฟทุกสองห้องลูกจึงน้อมสนองเชิญปู่ประทับดังกายเชิญละปู่ตาไปตลาดไทย ลงมากับอาราธนา พ่อครูใหญ่
ฤาษีตาไฟทุ่งสองห้องปูจาลุกกลับราตนาประทับยังกายปู่ตาไฟพ่อ ละองค์เชนเสด็จลง ประทับยังกาย เชิญครูนะให้ท่านมาประทับให้ท่านมากำกับ ยังกาย
สิบนิ้วกราบบาทนอราธนาปู่ตาไฟลงมา แห่งสายไม้ประทานพระพรวิงวรปูวานกราบนมัสการเชิญประทับดังกายเสด็จลงมาละให้เป็นมิงมงคลละเดริที่รนละ พ่อครูใหญ่
ปู่เพชรลูกา ปัญญาตดตั้งจิตกำหนด วอนวายอีกปู่นาเนื้อ ก็เหลือเล็กครูที่ศักดิ์สิทธิ์อาราธนาไว้ไว
ปูกาลละสปาทัศนะมงคลละเชิญเดรินที่รนละสัวพิธีใหญ่
พ่อปู่ชีวกนโกมารพัดหมอยาบ่งชาติ ที่เกลียงไกล
ละปูสัตว์ตะบุญละปูสัตว์ตะบงลูกจึงน้อมจำนงละให้เป็นมงคลละชัย
และฤาษีโคบุตรที่บริสุทธิ์เชิญมาฤาษีโคดมพ่อจาพออยู่แห่งใด
ละเชลปูนาเรนมาปกเกตเกสีละองค์มหามุนีทรงประทานพรชัย
ลอยแปดพระยาลูกเชิญท่านลงมากลับอาราธนาพระฤาษีชีไพร
เชปูจอมเงินลา ปูจอมทองลูกน้องสนองละขึ้นวิ่งวอนวาย
พอปู่เจ้าสมิงพลายอยู่แห่งนายก็เชิญมา
แหกคอก้าวละกราบเท้าเชิญยาละกราบนามัสการนออาราธนา
ทันทีประข่าวนะที่ท่านเท้าชะแลครูท่านที่แก่ง ชาลา
ว่าเชิญและเชิญสู่พิธีละองค์มหาฤาษีและทรงประทับกายา
สถิตในถ้ำในหิมพานต์แดนไกลอยู่ในป่าใหญ่ยนระยะทางมา
ละปูพมาเดินดงละน้อมจำนงละเชิญละก่อนลูกมาไหว้วิ่งวอละปูพมาเดินดงมา
ปู่พม่าเดินดงให้ตาเด็ดลงกันเถิดปู่จ้าปู่พม่าเดินดงในทะลงประทับไม่มากำกับมาได้เวลา
ละปูโค มาพัดนอประทับเชิญดีละขอประบารมีปูโคมาพัดปูจา เสด็จนะประทับสู่ดังกาย องค์มหามุนีประทานพรนำพา
พอได้เลิกเด่นเป็นอุดมครูมาเชยมาชมกันเถิดครูจ้าเชิญแล้วทุกองค์ให้ท่านลงประทับเอียงโตดจะดับคำที่บูชา
อาคีพาหัว ว่าบุพพางมาเป็นละที่ตั้งลงกับอาราธนา
โสมาเลมาคาเชยนะคำเอ่ยดำลีกับราธนา
ละโอมลือโอมลือละเอ่ยเป็นสื่อชื่อละก่อนละลูกอมยอก่อนละพระมุนีครูจ้า
พ่อครูประโคนทัพ มาด้วยนะให้ท่านมาชูช่วยกันเถิดปู่ย่า
องค์อาราราบทละองค์พระพุทธมุนีเชิญญาลบารมีละทรงประทับพลับพลา
พระปัญจติขอดพระเจ้ากลอนเจ้าโบสถ์ตั้งจิตกำหนดกราบอาราธนา
ทั้ง108ทรงญาณนมัสการเชิญก่อนนั้นลงมาไหว้วิ่งวอละสู่ดังพลับพลา
เชิญเชิญเชิญแล้วทุกองค์ให้ครูเสด็จลงเมื่อได้เวลา
สิบนิ้วกราบบาทพระมุนีองค์มหาฤาษี ว่าครูจาเชิญเสด็จลง นี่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 มา เสด็จลงละน้อมจำนงละเธอละก่อนละกราบไหว้วิ่งวอละสิมานิวละทา
ได้เลิกแล้วก็เพราะแก้วดวงใจ ครูอยู่ที่ไหนนะกลับราชนาเอ่ยช่อมากอกเจ้าดอกระดังงา
เอ้ยชอบมากอกละเจ้าดอก จำปา 10 นิ้วกราบบาทอาราธนา องค์พระมหาฤาษี เชษ คาน
พระเมตตาสิวมิตาคุณังลือรือลือลือมุนีนาถมะมะมะมาโอมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนการโรอายัมปทันตาหิ หิ เสมอเถน
อีกทั้งพ่อปู่นารอดสุทธิปยโน ครอง12น้อมกราบรัตนา ขอบพระทัยพ่อปู่ตาไฟ แห่งทุ่งสองห้องเจ้าของงานวันที่6 สิงหาคม นะครับ ก็จัดงานที่การสื่อสารแห่งประเทศไทย หลักสี่ นะครับ
ด้วยอำนาจสายญาณแห่งบรมครูทั้ง108พระยาน 84,000 แปรธรรมขันธ์เสด็จประทับประทานพรด้วยเถิดลาเจ้าข้า